วิธีคำนวณผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าคอนโด การลงทุนในคอนโดเพื่อปล่อยเช่าค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่า สิ่งสำคัญคือการคำนวณผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าอย่างถูกต้อง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุน หัวข้อแรกค่ะ นั่นคือการทำความเข้าใจกับผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าหรือ rental yield ผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าค่ะ คือเปอร์เซ็นต์ที่แสดงให้เห็นว่าคุณได้รับรายได้จากการปล่อยเช่าเท่าใด เมื่อเทียบกับราคาซื้อคอนโด ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงยิ่งดี ซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่ะ rental yield ที่ดีนะคะ ควรที่จะอยู่ที่ประมาณ 5-7% ต่อปีนั่นเอง ต่อมาประเด็นที่ 2 ค่ะ คือวิธีคำนวณผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าหรือ rental yield calculation การคำนวณผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าค่ะทำได้โดยใช้สูตร rental yield เท่ากับรายได้จากการเช่ารายปีหารด้วยราคาซื้อคอนโด จากนั้นนำมาคูณ 100 ต่อมาหัวข้อที่ 3 ค่ะ คือการหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง อย่าลืมว่าการคำนวณผลตอบแทนนะคะควรหักค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ค่าส่วนกลาง ค่าบำรุงรักษา ค่าประกันอัคคีภัย ค่าภาษีทรัพย์สิน ซึ่งเมื่อการเกิดการหักค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ คุณจะได้ผลตอบแทนที่แท้จริง ซึ่งอาจต่ำกว่าที่คำนวณจากรายได้จากการเช่าเพียงอย่างเดียวนั่นเอง หัวข้อที่ 4 ค่ะ คือการวิเคราะห์ผลตอบแทนเทียบกับตลาด สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมวิเคราะห์ผลตอบแทนของคุณค่ะ เทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาด หากคุณได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าการลงทุนของคุณคุ้มค่า แต่หากต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ คุณอาจต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เช่นทำเลหรือราคาซื้อเป็นต้นสำหรับใครค่ะที่สนใจความรู้อสังหาดีๆแบบนี้ คุณสามารถกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามเราได้เลยกับ Propernomy Real Estate ค่ะ